พบกันอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่อุ้มวรรณวรินทร์ค่ะ เราเจอกันอีกแล้วในวรรณวรินทร์ Market Place อี พี ที่ แปดสิบสอง ค่ะ และ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่พี่อุ้มอยากจะบอกว่าทุกคนอ่ะมีรายได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอ่ะดูคลิปนี้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่จะบอกว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ของโครงการบ้านอรุณโฮมที่มีชื่อโปรโมชั่นว่า Friend Get Friend นั่นเองค่ะ หรือว่าเพื่อนบอกต่อกับเพื่อนนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนนะคะ หรือว่าเรามีคนที่เรารู้จักนะคะ อยากจะมีบ้านสักหลังหนึ่งนะคะ ถ้าเราสามารถส่งมอบความสุขแบบนี้ให้กับเขาได้ เขามีบ้านแล้วเราได้ค่าตอบแทนนะคะ เป็นเงินเนี่ยโอเคไหมคะฟินฟินนะคะ แล้วก็win win ทั้งสองฝ่ายด้วย ทั้งฟินทั้ง win เลยทีเดียวค่ะ และโปรโมชั่นนี้นะคะ เขาให้ค่าแนะนำถึง สองหมื่น บาทด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่ โอ้โห ว้าวเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ คุณดูคลิปกับพี่อุ้มอยู่นะคะ ไม่ไม่รู้ว่าจะดูกันวันไหนเนาะ แต่ว่าโปรโมชั่นนี้มีถึงแค่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้นนะคะ สามารถแนะนำเพื่อนของเราที่เขาสนใจจะซื้อบ้าน มี plan จะซื้อบ้านอยู่แล้วนะคะ ส่งข้อมูลให้เขาค่ะ คลิปนี้ก็ได้นะคะ ส่งคลิปนี้ให้เขาดู หรือว่าส่งคลิปต่างๆในช่อง YouTube Channel ที่มีชื่อว่าอรุณโฮมนะคะ ให้เขาดูนะคะ ก็เขาก็จะมีข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องราวดีๆของโครงการบ้านอรุณโฮมนะคะ หรือว่าอาจจะชวนเขาไปที่โครงการเลยก็ได้ค่ะ โครงการของเรานะคะ อรุณโฮมอยู่ตรงสี่แยกโนนหงทองค่ะ ทางไปตะการพืชผลนะคะ ห่างจากสี่แยกบายพาสโนนหงทองเพียงแค่ แปดร้อยสามสิบ เมตรนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ ติดกับองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย ใกล้ตลาดสันติสุข ก่อนจะถึงปั๊มปตท บ้านปลาดุกนั่นเองนะคะ อืม ทีนี้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ สองหมื่น จะได้ยังไงนะคะ นอกจากที่เมื่อกี้นะคะที่พี่อุ้มบอกไปว่าเราแนะนำเพื่อนๆของเรานะคะ ให้ดูคลิปดูความรู้ต่างๆนะคะ ของโครงการบ้านอรุณโฮม หรือพาเพื่อนเรามาเนี่ยก่อนจะพามาหรืออะไรก็ตามนะคะ ลองให้โทรติดต่อเราก่อนนะคะ โทรติดต่อมาที่ฝ่ายขายของเรานะคะ ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สอง สาม เก้า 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 นั่นเองค่ะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สอง สาม เก้า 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 นะคะ ที่ฝ่ายขายค่ะ แจ้งชื่อของเรานะคะว่าเราจะพาเพื่อนมาดูบ้านโครงการอรุณโฮมค่ะ พอมาดูนะคะเกิดเพื่อนเราชอบนะคะ เราก็ cheer up นะคะ เป็นกองแท็กนิดนึงนะคะ พอ cheer up เสร็จปุ๊บแล้วเพื่อนเราชอบนะคะ คืออย่างนี้ของอย่างเงี้ยมันต้องให้เพื่อนเราอ่ะได้สัมผัสเองนะคะ ต่อให้เราพูดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคะแต่ถ้าเพื่อนอ่ะไม่ get ไม่แบบ ไม่ไม่ลงล็อกอ่ะมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่พี่อุ้มมั่นใจว่าโครงการอรุณโฮมเวลาเพื่อนเรามาดูต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าโครงการอรุณโฮมนั้นมีบ้านทั้งหมดตั้งสี่แบบใช่ไหมคะ เหมือนที่พี่อุ้มพูดมาในคลิปคราวที่แล้วนะคะ มีแบบบ้านให้เลือกตั้งสี่แบบ แล้วก็ราคาเริ่มต้นที่ สองจุด จุดหกเก้า เพื่อนเราจับต้องได้ค่ะ แล้วก็มีหลากหลายราคานะคะ ไปจนถึงสี่ล้านเก้าเลยทีเดียวค่ะ ทั้งสี่แบบนี้นะคะ พี่ว่าตอบโจทย์ได้แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะหลังใดก็หลังหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเราอะค่ะ ซื้อหลังใดหลังหนึ่งนะคะ เรารับโปรโมชั่นนี้นะคะ Friend get Friend ไปถึง สองหมื่น บาทนะคะ แล้วเพื่อนเราล่ะได้อะไรนะคะ เพื่อนเราเขาก็ได้โปรโมชั่นจากบริษัทเหมือนกันนะคะ จากโครงการเหมือนกันที่จะมอบให้กับทางคุณลูกค้านะคะ กับเพื่อนของเรานะคะ เพื่อนของเราจะได้โปรโมชั่นอะไรบ้างไปดูกันค่ะ โปรโมชั่นแรกนะคะ เป็นโปรโมชั่น Full Furniture ค่ะ เป็นเฟอร์นิเจอร์จาก Index Living Mall ค่ะ ซึ่งโปรโมชั่นนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ชุดเครื่องนอนนะคะ ชุดเครื่องนอนในห้องนอนก็จะประกอบไปด้วยตัวของเตียงนอนใช่ไหมคะ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งสามอย่างนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้แล้วนะคะสำหรับห้องนอนหนึ่งห้องนอน และในห้องนอนนี้นะคะ เราก็เลือกเอาแบบแบบของอ่า Index Living Mall เนี่ยนะคะให้มันล้อเข้ากันกับตัวบ้านที่เป็นออกสไตล์โมเดิร์นอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอู้แค่เห็นปุ๊บเนี่ยก็ชอบแล้วค่ะ เพราะมันเรียบหรูแล้วก็มินิมอลน่ารักมากด้วยนะคะ อืม หลังจากนั้นนะคะเราก็ยังให้ในเรื่องของชุดโซฟารับแขกนั่นเองค่ะ ชุดโซฟารับแขกเป็นชุดสีออกเทานะคะ ก็จะเป็นมีมีมีน่าจะมีสองสีให้เลือกนะคะ แต่พี่อุ้มไม่แน่ใจว่าในวันที่เราได้พาไปเนี่ยจะเป็นสองสีให้เลือกไหมคือสีเทากับสีดำเข้มนะคะ แล้วก็เป็นรูปตัว L ของ Index เหมือนกันค่ะ เป็นโซฟาหนังนะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ ตัวถัดไปจะเป็นโต๊ะกลางนะคะ ของโต๊ะกลางของของอ่าตัวที่เอาไว้กับชุดรับแขกนะคะ แล้วก็ในส่วนของโต๊ะวางทีวีนะคะ เราก็ให้ไปด้วย และที่สำคัญนะคะ เอาใจคนอยู่บ้านนะคะ คุณแม่บ้านกำลังหัดทำเข้าครัวนะคะ ก็เราก็แถมพวกชุดซิงค์ครัวให้ด้วยนะคะ ของแบบนี้พอมันลงไปในตัวบ้านปุ๊บเนี่ยมันเป๊ะนะคะ มันพอดีเลยนะคะ เพราะเราจัดเซตนี้มาให้สำหรับแบบบ้านของเราทั้งสี่แบบเลยค่ะ คุณลูกค้าก็จะได้ในส่วนนี้ไปนะคะ นั่นคือ Full Furniture หรือนะคะ เราก็ยังได้เพิ่มเติมอีกนะคะ นั่นคือตัวของ Full อ่าไม่ใช่ค่ะ โทษทีค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็จะมีแอร์สองตัวนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ของ Haier นะคะ ทั้งสองเครื่องเลยทีเดียวค่ะ แล้วถังน้ำ ถังพักน้ำ ปั๊มน้ำนะคะ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟนะคะ ระบบกำจัดปลวกและจัดสวนให้รอบบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โปรโมชั่นเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกทุกอย่างจะเป๊ะไปตลอดนะคะ เพราะบางทีเพื่อนเราเลือกอันนึงไม่เลือกอันนึงก็ได้นะคะ เราไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องเลือกตามนี้ หรือทุกคนอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบว่าขอเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ไหมมาเป็นส่วนลดได้ไหมอย่างนี้ค่ะ เราปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตรงนี้คลายความกังวลใจได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ โปรโมชั่นตัวใหม่ที่เราให้ลูกค้าเลือกได้นะคะ นั่นก็คือโปรโมชั่นของประตู digital door lock นั่นเองค่ะ ประตู digital door lock นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่เราให้เห็น เราเนี่ยใส่ใจถึงความแบบว่าความเป็นส่วนตัวความเป็น security ของของแต่ละบ้านไว้เลยนะคะ แล้วก็ดูทันสมัยด้วยนะคะ เป็น smart home นะคะ และตัวสุดท้ายนะคะที่ให้คุณเลือกนะคะ หมายถึงคุณลูกค้าของเพื่อนเรานี่แหละค่ะ เลือกนั่นก็คือว่าหลังคาโรงจอดรถนั่นเองค่ะ หลังคาโรงจอดรถนะคะ คือบางคนเนี่ยไปซื้อบ้านบางทีมันไม่มีแถมให้ไงคะแต่โครงการของเราอ่ะให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าให้โครงการทำให้เนี่ยมาตรฐานมันจะเป๊ะใช่ไหมคะเป็นมาตรฐานเดียวกันกับบ้านหลังอื่นๆ ซึ่งจะทำให้ทัศนียภาพของในโครงการสวยเหมือนเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่หลังหนึ่งสีแสดหลังหนึ่งสีเขียวหลังหนึ่งสีส้มอะไรอย่างนี้หรือสีต่างๆใช่ไหมคะ ก็จะเป็นขนาดแบบเดียวกันนะคะ แล้วก็ดูให้มันเข้ากันกับตัวบ้านที่เป็นสไตล์โมเดิร์นนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่คือโปรโมชั่นล่าสุดนะคะของโครงการบ้านอรุณโฮม Friend Get Friend ที่มอบให้คุณนะคะ ให้คุณนั้นมีรายได้มากถึง สองหมื่น บาทนะคะ แนะนำหนึ่งท่านก็ได้ สองหมื่น บาทนะคะ แนะนำหนึ่งหลัง สองหลัง สามหลังได้หมดเราไม่ได้บังคับนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้เงินแสนก็แนะนำสัก ห้า หลังดีไหมคะ แนะนำเพื่อน ห้า คนค่ะ ก็จะได้มีโปรโมชั่นนี้มีรายได้จากตัวนี้ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็อย่าลืมนะคะ ต้องโทรเข้ามานะคะ นัดหมายกันก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเราจะพามาตอนไหนใช่ไหมเราพาเพื่อนมาอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องแสดงตนด้วยนะคะ อาจจะใช้วิธีการโทรเข้ามาก่อนที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง เก้า สอง สาม เก้า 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 นะคะ นั่นคือฝ่ายขายของอรุณโฮมค่ะ หรือพอเข้ามาเสร็จปุ๊บอาจจะสะกิดน้องๆเขานิดนึงนะคะ บอกว่าเนี่ยไปดูโปรโมชั่นมาจาก YouTube ที่พี่อุ้มพูดมาเมื่อกี้ก็คือจะแนะนำเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ บาง บางทีเราไม่ทันที่จะแบบโทรมาเนาะไม่ทันจริงๆอะไรเงี้ยเพื่อนเราบอกว่าอยากดูจริงๆก็พามาเลยนะคะ ก็กระซิบบอกน้องๆเขานิดนึงนะคะ น้องๆฝ่ายขายยินดีให้บริการค่ะ และพบกันใหม่นะคะ ในวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ ใน อี พี หน้าของวรรณวรินทร์ Market Place ค่ะ ว่าแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ